สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สมศ.ย้ำการประเมินคุณภาพภายนอกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังให้ความสำคัญที่การประกันคุณภาพภายนอก เพื่อการพัฒนาและยกระดับคุณภาพใช้รูปแบบที่สอดคล้องกับบริบทค่ะ ดร.นันทาหงวนตัด รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ.ได้กล่าวว่า สำหรับแนวทางการประเมินคุณภาพภายนอก ในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมศ.ให้ความสำคัญกับการประเมินคุณภาพภายนอก เพื่อการพัฒนาและยกระดับคุณภาพ โดยใช้รูปแบบการประเมินที่เหมาะสม สอดคล้องกับบริบทและเป้าหมายของสถานศึกษาในการประเมิน ที่เน้นสะท้อนภาพความเป็นจริงพร้อมให้ข้อเสนอแนะที่เป็นจริงไม่ได้ประเมินเพื่อตัดสินผลว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ซึ่งสมศ.มั่นใจว่ากรอบแนวทางการประเมินในรอบนี้จะสอดคล้องกับความต้องการของสถานศึกษา เนื่องจากได้ผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานต้นสังกัดและสถานศึกษาทั่วประเทศ และผ่านการทดลองนำร่องในสถานศึกษาทุกสังกัดทุกประเภทนอกจากนี้ยังเน้นลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยกำหนดเกณฑ์การประกันคุณภาพภายนอก ที่สอดคล้องกับการประกันคุณภาพภายใน มีการตรวจเยี่ยมสถานศึกษาแบบไฮบริด และลดจำนวนวันในการประเมินตามบริบทของสถานศึกษา โดยใช้เวลาไม่เกิน สาม วัน อีกทั้งยังมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้สนับสนุนการประเมินตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการปรับเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการประเมินภายนอก Paper Based และ ไอ ที Based เช่น ใช้ระบบ เอ คิว เอ Platform สนับสนุนการประเมินพร้อมระบบจัดเก็บรายงานการประเมินตนเอง ที่เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของหน่วยงานต้นสังกัด สำหรับการประกันคุณภาพภายนอกในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสถานศึกษาเข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอกทั่วประเทศกว่า สี่พันสองร้อยยี่สิบ แห่ง โดยเน้นสถานศึกษาที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล โรงเรียนขยายโอกาส และโรงเรียนที่ต้องได้รับการช่วยเหลือเร่งด่วน ตามนโยบายที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้ไว้กับสมศ.เร่งดำเนินการประกันคุณภาพภายนอก รวมถึงสถานศึกษาที่ครบรอบการประเมินคุณภาพภายนอก ห้า ปี ซึ่งขณะนี้สมศ.ได้แจ้งไปยังหน่วยงานต้นสังกัด ให้จัดส่งรายชื่อโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล โรงเรียนขยายโอกาส และโรงเรียนที่ต้องได้รับการช่วยเหลือเร่งด่วนที่พร้อมเข้ารับการประกันคุณภาพภายนอก มาให้สมศ.ภายใน สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามก่อนการประเมินสมส.ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกรอบแนวทางการประกันคุณภาพภายนอกให้กับสถานศึกษาที่จะเข้ารับการประเมินหน่วยงานต้นสังกัดหน่วยงานกำกับการประเมินคุณภาพภายนอกและผู้ประเมินภายนอกทั้งในรูปแบบออนไซต์และรูปแบบออนไลน์นับตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา
นี้เองในการประเมินของเราอะค่ะ ในรอบนี้เราจะเป็นการประเมินแบบไฮบริด ก็คือในสถานศึกษาแห่งเดียวกันเนี่ยอาจจะไปทั้ง on-site visit แล้วก็ไปทั้ง virtual visit ที่ที่คล้ายๆกับที่ต่างประเทศเขาทำตอนนี้นะคะ แล้วก็ในกรณีที่การประเมินเนี่ยค่ะเราจะเน้นการประเมินเมื่อก่อนเราจะประเมินทุกแห่งสามวันเท่ากันแต่ในครั้งนี้เองเราจะประเมินไม่เกินสามวัน แล้วก็จำนวนวันที่ไปประเมินของแต่ละสถานศึกษาก็ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับบริบทของสถานศึกษาบางแห่งอาจจะไปวันเดียวบางแห่งอาจจะไปสองวันหรือว่าบางแห่งอาจจะไปสามวันนะคะตรงนี้ อันนี้เป็นเป็นเป็นคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินในรอบนี้ที่ที่มีความแตกต่างจากในรอบที่ผ่านมาและจะมีประเด็นเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือในเรื่องของการประเมินนี่ค่ะเราเน้นเป้าหมายของสถานศึกษา นะคะคือเราเน้นผลการดำเนินงานที่เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษาเป็นหลัก แล้วหลังจากนั้นในกรณีที่สถานศึกษามีการ พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะถ้าเกิดสองปีขึ้นไปก็จะมีอีกเลเวลหนึ่งถ้าเกิดสามปีขึ้นไปและมีแบบอย่างที่ดีหรือมี best practice ที่เป็นของตัวเองก็จะเป็นผลการประเมินอีกเลเวลหนึ่งซึ่งจะเป็นเลเวลที่สูงสูงขึ้นไปเป็นเป็นระดับนะตรงนี้เป็นเรื่องของการประเมินในรอบนี้ค่ะ